เรามาทำความรู้จักวัดด้านนี้ก่อนวัดแรกด้านขวามือของเราก็คือวัดเจดีย์7แถวนะฮะ
เจดีย์7 แถว
วัดเจดีย์7 แถวนี่เป็นที่บรรจุอัฐิของราชวงศ์สุโขทัยอัฐิหรือว่ากระดูกนะเขาจะเรียกว่าสุสานหลวง อันนี้เป็นการสันนิษฐานโดยสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพบิดาประวัติศาสตร์ไทยน้องร5ท่านมาที่นี่เมื่อปี 2470 ท่านบอกว่านี่มันคือสุสานหลวงนะพอมีหลากหลายถึง 33 เจดีย์เราสังเกตแต่ละเจดีย์ก็จะไม่เหมือนกัน เพราะมันไม่ได้สร้างพร้อมกันทีเดียวทั้ง 33 เจดีย์ทีละองค์ละองค์ใครครองเมืองนี้เนี่ยก็เอากระดูกมาไว้นี่เพราะคนครองเมืองเขาจะสูงศักดิ์ประชาชนทั่วไปเป็นราชวงศ์นะเขาไม่เอากระดูกหลวงประชาชนเลยต้องมีสุสานหลวงทุกเมืองเลยเมื่อก่อนเมืองไม่ได้เป็นประเทศนะเป็นเมืองใครสร้างเมืองขึ้นมาใครครองเมืองเป็นเจ้าหมดอะเคยไปเชียงใหม่ไหมเชียงใหม่เขาก็เรียกเจ้าฝ่ายเหนือของล้านนาเจ้าฝ่ายเหนือก็ต้องมีสุสานหลวงของเขาอยู่ที่วัดสวนดอก
อืม อืม เจ้า อืมอืม
เนี่ยวัดสวนดอกของสุโขทัยนี่อยู่วัดมหาธาตุกษัตริย์จะอยู่สุโขทัยเนี่ยที่นี่เป็นราชวงศ์นะกษัตริย์อยู่ที่นู่น
อืม
อยู่ที่กระดูกก็จะอยู่ที่วัดมหาธาตุอยุธยาก็มีกษัตริย์ปกครองอยู่ที่วัดพระศรีสรรเพชญมีใครมาจากกรุงเทพไหมฮะ คนกรุงเทพต้องรู้จักแน่นอนสุสานหลวงของรัตนโกสินทร์และกรุงเทพอยู่ที่วัด
<laughs>
วัดลาดบพิตรนะฮะวัดลาดบพิตรที่สังฆราชอยู่นั่นนะสุสานหลวงของรัตนโกสินทร์นะฮะอันนี้จะไปบอกลูกบอกหลานได้
อ่า <laughs>
เอ้าชมวัดนี้ก่อนเป็นวัดแรกเลยนะฮะ
โอเค
วัดละประมาณ15 นาทีจุดแรกเลย15 นาที
สาธุค่ะเดี๋ยวเราจะไปชม
และรถเรารออยู่ที่นี่นะครับ
ค่ะ15 นาทีนะคะ
เราจะจอด
เรานั่ง รถรางค่ะรถรางเพื่อมาชม อันนี้คือวัดค่ะวัดที่สมัยก่อนนั้น คือวัด เจดีย์นั่นคือเรียกว่าพุ่มเข้าบินค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าทรงพุ่มเข้าบิน เจดีย์7แถว พุ่มเข้าบินค่ะ บิน อุทยานแห่งชาติ อุทยานประวัติศาสตร์ ศรีสัชนาลัย ณ วัดเจดีย์ 7 แถวค่ะ ที่ อุทยานประวัติศาสตร์ ศรีสัชนาลัย ตรงนี้เขาใช้หินศิลาแลงค่ะ หินศิลาแลงเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ นี่เป็นแบบ ศึกก่อน ศึกก่อนจะเป็นแบบนี้ คือหินศิลาแลง 700 เรียกตรงไหนเป็นแถว น่าจะยัง มัน หมีนะ เนี่ยอย่างนี้มันมีความรู้สึกเหมือนคนแหละ ใช่ไหม เนี่ย เขาเรียกตัวอะไรนะ ใครรู้เม้นต์มาด้วยนะคะ
ช้าง ยักษ์ อันนี้เหมือนช้าง
ไหน
หรือว่าช้างก็ช้างเนาะ
ช้าง ลูกช้างอันนี้เหมือนหมี ตัวนี้เหมือนหมี ใครดูแล้วก็ช่วยเม้นต์มาด้วยนะคะ
หรือว่าปีนักษัตร
คือเป็น เขาเรียกอะไรนักสัตว์อะไร
ปีนักษัตรหรือเปล่า อันนี้ลิงเนี่ย
ฮะ
นี่ลิง อันนั้นช้าง
อ๋ออันนี้ตรงนี้เกือบจะสมบูรณ์
ที่แบบว่า
นี่เกือบจะสมบูรณ์แล้วค่ะ
คืออันนั้นน่ะแทบจะสมบูรณ์แต่พอมาดูเหมือนโดนเจาะไปละ
อ๋อเนี่ยนะ
แต่ใช่ไหมคะเพราะว่า
ดูดิปลายแหลมยังอยู่เลยนะ
ใช่ค่ะปลายแหลมยังอยู่ อันนี้นะ
อันนี้คือเจดีย์ใหญ่นี่เจดีย์อันนี้คือ
เจดีย์ใหญ่เขาก็ยังมี ข้างบน
เจดีย์ใหญ่ก็ยังมี
โอ้คุณวันดูต้นไม้ต้นนี้สิ ถ้าจะอยู่กับทีหลังอันนี้เดี๋ยวขึ้นทีหลังนั่นน่ะโอ้โหแสดงว่าแต่ก่อนมันจะรกร้างแบบเป็นต้นไม้ใหญ่อะเนาะ
และในขณะในป่าก็จะเป็นต้นไม้ใหญ่ค่ะ เป็นพุ่มเลย
พี่เขาไปไหนหมดเดี๋ยวเรา3 คน
อ่ะ
ให้ได้15 นาที เหลืออีก10 นาทีพี่ นะ
นี่คืออีกเจดีย์หนึ่งรู้สึกว่าจะใหญ่ แล้วต่อมาก็คือ อันนี้น่าจะปลักหักพังไปแล้วค่ะ
อ๋อนี่มีบันไดทางขึ้น
อันนี้ไม่มียอด แล้วก็อันนี้ ค่อนข้างจะใหญ่
ที่บางอันก็ไม่
แต่ตรงยอดไม่มีเจดีย์แล้ว ไม่มี ตรงยอดแล้วค่ะ
อาจจะไม่ต้องขึ้นไปทำอะไรเนี่ยนี่มีบันไดทางขึ้น เลยมีช่อง
สวยมากเลยค่ะ อันนี้ค่อนข้างจะสมบูรณ์ค่ะเจดีย์ใหญ่
นี่คืออะไร มันเป็นลักษณะข้างในเป็นโพรงถ้าแบบหมายถึงสมัยก่อน ถ้าอันนี้ข้างในไม่มีอะไรนะแต่เขามีบันไดขึ้น น่าจะเป็นเจดีย์เหมือนกันนะพี่เจดีย์ อ๋อต้องในเชิงบันไดนะใช่แต่ว่าปีนขึ้นได้อะ เนี่ยข้างนี้ก็มี
เหมือนเขาจะให้ขึ้นไหม คงจะขึ้นไปทำอะไรนั่นแหละเนาะ ไปทำความสะอาดอะไรเนี่ย เนี่ยอ๋อ อันนี้น่าจะเป็นพระพุทธรูปนี่แท่นพระพุทธรูป
ไหนอ่ะ
เนี่ย ตรงนี้ค่ะแท่นกลางเนี่ย เหมือนตรงนี้ด้านขาตรงเนี้ยเหมือนหัวเข่า ตรงเนี้ยค่ะ หัวเข่า
น่าจะใช่นะ
ใช่
ที่มาดูข้างนี้จะเห็น
ใช่ค่ะ
ข้างที่เขียนขึ้น
เนี่ยมองตรงไปนั่นนะคะ จะเป็นแท่นพระพุทธรูป ในสมัย อดีตกาล แล้วก็มองไปก็จะเป็นพระเจดีย์ใหญ่ สูงตระหง่านเกือบจะสมบูรณ์ค่ะ และตรงนี้ก็จะเป็นเสา ใน โบสถ์วิหารเนี่ยค่ะ อายุประมาณ700ปี
มากนะโบราณพักผ่อนได้นะ นั่นก็อีกวัดหนึ่งนะ
ต้นไม้ก็โตมากเลย ต้นใหญ่
เนี่ย จะพาไปไหนเข้าต้นไม้ต้นโพ
นี่คือต้นโพค่ะ ดูรากเขาสิคะ ดูรากต้นโพ โอ้โห แล้วก็ขึ้นไป
โดน
ต้นใหญ่มากเลย
ล้อ ขุดไปหรือเปล่า
นี่ พุ่มใหญ่มาก
และขอเชิญติดตาม EP 3 ต่อไปนะคะ ต่อไปจะเป็นวัดนางพญาค่ะ ที่ณอุทยานประวัติศาสตร์ศรีสัชนาลัย สุโขทัยนั่นเองค่ะ ขอบคุณในการติดตามค่ะ กรุณากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง
วัดเจดีย์ 7 แถวค่ะ
สุรดาชาแนลด้วยนะคะ ถ้ามีโฆษณาก็กรุณาช่วยดูให้นิดนึงค่ะ ขอบพระคุณค่ะ
นี่เดินขึ้นไป ขึ้นรถ ไปวัดอื่นต่อค่ะ